สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมือสภาพมาเฮ็ดกะเพราค่ะ เมนูวันนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องอาหารไทยของบ้านหลังนี้เลยค่ะ พี่น้องก็คือหมูผัดพริกถั่วฝักยาว จะผัดแบบสไตล์ของที่นี่เลยนะคะ พี่น้องเพราะว่านี่คือถั่วฝักยาวจะหั่นประมาณนี้ค่ะ พี่น้องจะหั่นเล็กๆอย่างนี้ค่ะ จะบ่ได้หั่นเป็นท่อนยาวๆนะคะ พี่น้องนี่ค่ะเพิ่นสิกินแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันสิเข้าเนื้อค่ะหนังสำหรับผู้เฒ่านี่สิแซ่บค่ะ อันนี้คือน้ำพริกแกงเผ็ดค่ะ แล้วก็หมูสับแค่นี้ค่ะ มีแค่นี้จริงๆค่ะ พี่น้องรับรองว่าแซ่บนะคะ เครื่องปรุงก็สน้ำปลาน้ำตาลคือเก่าค่ะบ่มีหยังมากมายค่ะพี่น้อง แต่ว่าผัดออกมานี่แซ่บกินกับข้าวสวยหอนๆค่ะ ก่อนอื่นค่ะก็จะใส่พริกแกงลงไป พริกแกงนี่ให้พี่น้องกะเอาเด้อค่ะ มากมากมากหน่อยให้ให้ถูกจะปากเจ้าของนะคะหรือถ้ามักเผ็ดๆแน่ก็ตำบักพริกลงไปนำค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมค่ะ เติมน้ำลงนิดนึงนะคะพี่น้องเพราะว่ามันจะได้ละลายง่าย นี่ค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ หลังจากนั้นใส่หมูลงไปค่ะ นี่ค่ะ นี่ให้หมูละเอียดค่ะพี่น้องอย่าให้ติดกันเป็นก้อนนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็บ่บ่จำเป็นต้องเฮ็ดตามเหย้าค่ะ พี่น้องผู้ใดมักเป็นก้อนก็ให้เป็นก้อนได้ค่ะ เป็นก้อนโคโลเคเลก็ได้ค่ะพี่น้องมันค่อยสิกินง่ายมีเนื้อมีหนังเนาะค่ะแต่ว่าสำหรับอยู่นี่นะฉันมักแบบว่าแหลกๆก็สิ เติมน้ำลงไปค่ะ เพื่อไม่ให้หมูติดกันเป็นก้อนนะคะเคล็ดลับ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปผัด ง่ายป่ะคะพี่น้องนี่ค่ะ ส่วนถั่วฝักยาวนะผู้ใดมักแบบว่าพอกรอบๆนะคะ ผัดข้นๆจะสองสามเทื่อก็เอาขึ้นได้ค่ะ พี่น้องแต่ว่าอยู่นี่คือว่าล่ะค่ะเฮ็ดให้ผู้เฒ่า กินหยังก็ต้องกินสุกกินดิบเออกินนุ่มนะคะ พี่น้อง ปรุงรสค่ะด้วยน้ำปลาใส่ลงไป น้ำปลาบด ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ขอบอกว่าเมนูนี้สูตรนี้นะคะพี่น้องให้ใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงสิแซ่บสุดค่ะ แต่ว่าบ่มีค่ะ ก็เอาน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายขาวใส่เอาค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแดงจะจะเข้ากันแห้งสิแซ่บค่ะพี่น้อง มาค่ะน้ำตาลปี๊บก้อนหนึ่ง แล้วก็น้ำตาลทราย หนึ่งช้อน ใส่ลงไปเลยค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ ค่ะขออนุญาตชิมรสหน่อยหน่อยนึงค่ะ โอเคละหวานเหรอคะพี่น้อง อย่าใส่หลายกว่านี้นะคะมันจะหวานเลี่ยนเกินไปกับบ่แซ่บมันก็จะบ่แม่นคือกับข้าวนะคะ ใส่น้ำปลาอีกหน่อยน้ำปลาหมด เอาละค่ะ เปิดไฟแห้งๆผัดอีกจะสองสามเทื่อก็พอค่ะ สำหรับผู้ใดมักกินกรอบๆด้วยค่ะพอกรุบๆกรอบๆนี่ให้เอาขึ้นเลยตั้งแต่ตอนแรกตอนที่เอาลงมาผัดจ้ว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 สองสามเทื่อค่ะพี่น้องเพราะว่า ถ้ากินดิบแห้งเกินไปมันบ่แซ่บมันเอ่อถ้ากิน ขอโทษขออภัยค่ะถ้ากินแบบว่าเปื่อยเกินไปมันบ่แซ่บค่ะมันแบบเละๆมันบ่แซ่บต้องกินแบบกรอบๆด้วยค่ะ เสียงเรือกับพ่อเสียงเรือค่ะพี่น้องเสียงเครื่องบินน้ำแนสเฮาก็เลยสติสตังก็เลยบ่อยู่ในที่ในทางค่ะพี่น้อง เอาละค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะผัดพริกถั่วฝักยาวค่ะพี่น้องมาค่ะเดี๋ยวจะใส่ถ้วยใส่ซ้ำให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะเมนูง่ายๆแต่แซ่บแฮงค่ะพี่น้องเมนูนี้เป็นของแบบว่าพวกหนูนี่คิดขึ้นมาเลยค่ะเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะมีวิธีการทำเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าสำหรับของเย้านี่จะหั่นแบบเป็นเกือบซอยอะค่ะพี่น้องคั่นที่เขากินกับข้าวปุ้นนี่ค่ะเอามาผัดใส่กับหมูสับนะคะใส่น้ำพริกแกงค่ะพี่น้องต้องใส่น้ำพริกแกงสีให้เผ็ดด้วยเนาะค่ะค่อยแซ่บใส่น้ำมันซิหลายๆในนิดนึงถึงจะแซ่บนะคะแต่เอาตามความจริงนะคะพี่น้องปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลนะคะแล้วก็ผงปรุงรสค่ะพี่น้องชูรสบ่ต้องค่ะเพราะว่าเขามีผงปรุงรสอยู่แล้วนะคะพี่น้อง ถ้าจะผัดให้แซ่บอีหลีค่ะถั่วฝักยาวนะคะพี่น้องเอาพอกรุบๆนะคะอย่าเอาเปื่อยเละคือของเหย้าแบบนี้ค่ะพี่น้องอันนี้คือผัดให้ผู้เฒ่ากินเนาะค่ะเมื่อกี้นี้ตอนเว้านะคะพี่น้องตอนเทศนะคะอธิบายนะคะพี่น้อง ทั้งเสียงเรือเสียงเครื่องบินค่ะ ก็เลยเว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะพี่น้อง ขอบอกว่าให้เอาพอกรุบๆด้วยค่ะ เอาพอสุกบักถั่วฝักยาวเฮากำลังสิแซ่บค่ะ ถ้าเละแบบนี้มันจะบ่ค่อยแซ่บสำหรับคนมีเขี้ยวมีฟันดีๆนะคะ พี่น้องเนาะค่ะ ปรุงรสให้หวานเค็มนะคะพี่น้องหอมพริกแกงนะคะ ถ้าพริกแกงผู้ใดโขลกเป็นนะคะโขลกเองก็ได้ค่ะพี่น้องค่อยมาผัดแซ่บนะคะคลุกกับข้าวสวยร้อนๆและไข่ดาวจักฟองหนึ่งเอาอยู่เลยค่ะพี่น้องผัดพริกถั่วฝักยาวค่ะ เป็นเมนูง่ายๆเมนูอาหารไทยเนาะค่ะพี่น้องนี่จ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เขามาบอกน้องหัวมวนเขามากินเขาวหอมผ้านะคะ มาค่ะมื้อนี้ พามากินผัดพริกถั่วฝักยาวเป็นเมนูที่บ่ค่อยได้เฮ็ดจักเทื่อค่ะ พี่น้องเพราะว่ามันบ่มีพริกแกงเนาะค่ะได้พริกแกงมาใหม่ๆแล้วก็เลยมาผัดให้เบิ่งค่ะ พี่น้องเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นบ่กินเผ็ดค่ะ มาจ้ะมากินด้วยกันแซ่บๆจ้ะ